dek68 ติว TGAT ใน 2 เดือน ติวสดฟรี รวมเทคนิคทำข้อสอบ อัพคะแนน 80 บวก เปลี่ยนข้อสอบระดับยากให้เป็นง่าย พร้อมเนื้อหาตะลุยโจทย์ที่เก็งตรงที่สุด งานติวใหญ่ TGAT and Port Expo 2024 ปีที่ 2 Guideline TGAT 1 2 และ 3 พร้อม Portfolio พบกับติวเตอร์มากประสบการณ์กว่า 10 ปี วันที่ 4 ตุลาคม 2024 ช่วงเช้าพบกับพี่แนะแนวสายวิทย์สุขภาพ ช่วงบ่ายติว TGAT Eng part 1กับครูพิวัน วันที่ 5 ตุลาคม 2024 ช่วงเช้าพบกับพี่แนะแนวคณะสายศิลป์ ช่วงบ่ายติวปั้น Portfolio กับพี่อะตอม วันที่ 6 ตุลาคม 2024 ช่วงเช้าติว TGAT 2 และ 3 กับครูพี่ฟิล์ม ช่วงบ่ายติว TGAT Eng part 2 กับครูพี่วัน งานนี้เข้าติวได้ทุกคน ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย เจอกันวันที่ 4-6 ตุลาคมนี้ ทางช่องเพจ Facebook TikTok YouTube OpenDuriantCAS สนใจติวสดฟรี พิมพ์สนใจด้านล่างเลย
Open Durian เย้